สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้กันค่ะ เช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายนวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ด้านหน้าตลาดก็จะไม่ค่อยมีผักขายเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันที่ชะอมเลยค่ะ กำละ สิบห้า บาทสวยๆเลยนะคะ กะหล่ำ ยี่สิบ บาท ผักกาดลุย ยี่สิบ บาท อันนี้เป็นลุยจีนนะคะ ผักคะน้าแพงค่ะ วันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ลุยร้านนี้ก็ ยี่สิบ นะคะ ผักกาดหอม สามสิบ พริกแดง ห้าสิบห้า ต้นหอมเบอร์สวยสวยมากเลยนะคะ กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทค่ะร้านนี้ ดอกกระหล่ำ ห้าสิบ บาท มะเขือเหลือง สามสิบ บาท ข่ากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้าน ยี่สิบ บาท บวบหอม สิบห้า บาท มะเขือเปราะ สามสิบห้า บาท มะเขือยาว สามสิบห้า บัวเหลี่ยม สิบห้า ไชเท้า ยี่สิบห้า คะน้าร้านนี้ก็ ห้าสิบ นะคะ โหระพา สี่สิบ ผักบุ้งจีน ยี่สิบห้า อันนี้เรียกใบอะไรที่ใช้ผัดไทย อันนี้ผักเป็นกำนะคะ ผักบุ้งจีนยกมัด หนึ่งร้อย ผักบุ้งไทยยกมัด แปดสิบ บาท แตงกวา ยี่สิบห้า แตงร้าน ยี่สิบห้า นะคะ ร้านนี้ แครอท ยี่สิบห้า มะเขือเทศสีดา สิบห้า บาท พริกหวาน สี่สิบ บาท มะเขือเทศทอ ยี่สิบห้า แครอทร้านนี้ก็ ยี่สิบห้า มันฝรั่ง สามสิบ หอมใหญ่หอมยำ ยี่สิบห้า อันนี้กะหล่ำหัวใจ ยี่สิบ ลุย ยี่สิบห้า ร้านนี้เป็นลุยไทยนะคะ ผักคะน้าก็ ห้าสิบ ผักชีชีจีน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แตงกวาร้านนี้ ยี่สิบ มะเขือเทศสีดาก็ ยี่สิบ ขิง ห้าสิบ บาท กระเทียมจีน สี่สิบห้า มันฝรั่งร้านนี้ สามสิบห้า บาท มะเขือเปราะร้านนี้ สี่สิบ ถั่วฝักยาว ห้าสิบ แตงร้านเบอร์ลูกเล็กนะคะ สิบห้า บาท มะละกอร้านนี้ สองร้อยห้าสิบ มะละกอลูกกลมๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ มะละกอลูกยาวดำเนินร้านนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักท้องที่อื่นๆ พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของมาม่าด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ